โอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับ เอ่อ เอส ที ดี Gamer นะครับ หรือ Supporter Gamer ครับ วันนี้ผมจะมาสอนบินนะครับ บินในโหมด Survival โดยไม่ใช้ปีกนะครับ โอเคเราถอดปีกออกเลย โอเคฮะ อุปกรณ์ที่เราต้องมีก็มีอยู่หนึ่งอย่างครับ นี่ครับ ไข่ของ เอ่อ คืออะไรวะ ชูเคอร์ ไม่รู้ฮะ ถ้าจะชูเคอร์ หรือผมออกเสียงผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอเค หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยน game mode แป๊บนึงนะครับ โอเคฮะ แล้วก็หาที่สักที่หนึ่งฮะ โอเค ตรงนี้ผมเตรียมไว้ละ วางไปแล้วฮะ อุ้ย ตัวเดียวพอ นะ ให้พอเราโดนตี อ๋อ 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 โดนดิ โดน ยิงไม่โดน เออ นี่ฮะ เราก็จะบินได้ฮะ แต่เราก็บังคับซ้ายขวาได้ฮะ แต่เราบังคับตรง ตรงปุ่มนี้ไม่ได้ฮะ ว่าจะให้มันบินลอยแค่ไหน โอเคฮะ นี่ โอเคฮะ ง่ายๆฮะ เดี๋ยวผมใส่ปีกกันตายก่อนแป๊บนึง เผื่อมันตก อันนี้ โอเคฮะ นี่ครับ ง่ายๆฮะ อืม ขี้เกียจมาเก็บของใหม่ไง ใส่ปีกไว้ก่อนนะฮะ โอเคฮะ แป๊บนึงฮะ โอเคฮะ ตรงนี้ก็มีอีกที่หนึ่งฮะ โอ้ย ร่อนเกิน ร่อนเลย <laughs> โอเคฮะ ไม่เป็นไร เราเดินกลับไปใหม่ได้ ไม่เดี๋ยว แล้วแบบ สปาแล้วมันไม่ลดวะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ ก็ทริคนี้ผมเจอโดยบังเอิญฮะ แบบผมจะลองม็อบตัวใหม่ไง ตอนนั้นผมเป็นโหมด Survival อยู่ ผมก็เลยแบบลองสปอนเล่นๆดูแล้วมันตีผมผมบินได้เลยทันทีฮะ Survival เอ้ย ในโหมด Creative ก็บินได้ แต่มันต้องมีคนอยู่ในโหมด Survival มาล่อให้มันยิง และก็ให้คนที่เป็น Creative อะไปเดินชน มันก็ติดบินเหมือนกันฮะ แต่ Creative มันบินได้อิสระกว่าไง โอเคนี่ฮะ <coughs> โอเค <coughs> ขออภัยฮะ เสียงอาจจะแหบบางช่วงนะฮะ โอเค บายบาย ฟูปอนลงมา เจอเอ้ย กระตุก กระตุก ฟึบ นี่ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นทริคเล็กๆ ทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมเอามาแจกต่อนะฮะ ใครชอบครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไว้ไว้ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ เอาไฟผมหาย ลาไปก่อนนะจะเอาไปสอนต่อจะให้เครดิตหรือไม่ให้ก็ได้นะครับ ผมไม่ว่าหรอก เรื่องเครดิตที่ผมไม่ซีเรียสนะ สำหรับวันนี้ ลาลาไปก่อนนะสวัสดีครับ